สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธเอิร์ธพินอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ค่ะเอิร์ธจะมาลองมาสคาร่าที่บอกเลยว่าฮิตแล้วก็ไวรัลมากๆนะคะใน TikTok นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ คือที่ตัวนี้มันดังเนี่ยเพราะว่าเวลาปัดนะคะเขาบอกว่ามันจะทำให้ขนตายาวเฟื้อยฟูฟ่องขึ้นมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันนะคะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมช่วยกันกด subscribe กันนะคะ ลำพังกันน้ำเนี่ยก็ต้องลุ้นและว่าเอิร์ธจะรอดไหมเพราะเอิร์ธเป็นคนที่หนังตามันมาก ชัดๆเคลียร์เลยนะคะ คือเอิร์ธไม่ได้กรีดอายไลเนอร์ สำหรับมาสคาร่านี้นะคะ เขาก็คือ Maybelline ค่ะ เป็น Lash Sensation Sky High ก็คือตัวนี้เนี่ยยังไม่มีขายในไทยนะคะ อันนี้คือเอิร์ธอะไป pre-order มา ซึ่งจากที่เอิร์ธอะไปดูรีวิวมานะคะ เหมือนเขาจะมีอยู่ประมาณ สองสาม รุ่นนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ก็คือหน้าตาจะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยเพียงแต่ไม่มีขีดสีฟ้าตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยเป็นรุ่นที่ไม่ได้กันน้ำแต่ว่าที่เอิร์ธซื้อมาเนี่ยจะเป็นรุ่น waterproof ค่ะ คือเอิร์ธอะไม่เอาตัวที่ไม่กันน้ำมาเลย เพราะว่าลำพังกันน้ำเนี่ยก็ต้องลุ้นและว่าเอิร์ธอะจะรอดไหมเพราะเอิร์ธเป็นคนที่หนังตามันมากก็เลยเลือกเป็น waterproof นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าสีของเขาอะจะไม่เหมือนกันด้วยนะแต่เอิร์ธไม่แน่ใจว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่เบอร์ แปดร้อย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี แปดศูนย์สอง นะคะ Very Black ก็เดี๋ยวมาเรามาลองกันเลยนะจ๊ะ คือนี่คือเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะแพ็กเกจของเขานะคะ ก็คือจะเป็นสีชมพูแบบนี้มีคำว่า Sky High มีแถบสีฟ้าก็คือ waterproof นะจ๊ะ เปิดออกมานะคะเขาก็จะเป็นมาสคาร่าที่สีดำนะคะ แล้วก็ขนแปรงของเขาจะเป็นแบบนี้เลย สามารถที่จะดึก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 เขาเรียกไงเหมือนแบบ control ได้ค่ะเออตามขนตาของเรานะคะ มาดัดขนตากันดีกว่า คือเอิร์ธอะเผลอกรีดอายไลเนอร์ไปแล้ว ความจริงเอิร์ธไม่ควรจะกรีดอายไลเนอร์เลย ขอโทษทุกคนด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองปัดกันนะคะว่ามันจะยาวจริงไหม ยาวมากจริงๆสำหรับเอิร์ธนะคือยาวแบบยาวขึ้นเลยอะอาเทียบให้ดูสองฝั่งนะคะ คือขนตาเอิร์ธจะเป็นคนที่พอมีขนตาแต่มันจะทิ่มลงจะเห็นว่าฝั่งเนี้ยไม่มีเลยนะคะที่ฝั่งนี้ขึ้นมาก โอ เอ็ม จี ขึ้นจริงแต่เอิร์ธกำลังคิดอยู่ว่าเอิร์ธจะไม่ปัดให้มันยาวเฟื้อยไปจนแบบมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูนะคะว่าน้องเขาจะแพนด้าหรือไม่เดี๋ยวเราปัดอีกข้างหนึ่งให้ดูเลยดีกว่า โอเคค่ะ นี่คือข้างที่ดัดขนตาและนี่คือไม่ได้ดัดขนตานะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็ยาวขึ้นมาจริงๆนะปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าน้องเขาเนี่ยมีความยาวขึ้นมากจริง ๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเรียงเส้นสวยเดี๋ยวเอิร์ธยังรู้สึกว่าของแบบแบรนด์ญี่ปุ่นที่เอิร์ธชอบใช้อย่างพวกแบบ Canmake Kingdom อะไรอย่างเงี้ยเอิร์ธรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเรียงเส้นสวยกว่าตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยาวแบบยาวเฟื้อยมากเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาทดสอบกันว่าน้องเนี่ยแพนด้าหรือเปล่า วันนี้เอิร์ธจะมีออกไปคุยงานนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาดูว่าน้องเขาแพนด้าหรือเปล่า ผ่านไปแล้วนะคะ วันนี้แบบไปทำธุระมานะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามาสคาร่าเป็นยังไง คือด้านขนตายังตั้ง แล้วก็ยังยาวอยู่เลยนะคะ แต่ว่าใต้ตาเนี่ยก็จะมีร่วงๆนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่มากนะทุกคนถือว่าอันนี้โอเคเลย เฮ้ยจะบอกว่าเลิศอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราขอลองอีกค่ะ เดี๋ยวจะลองอีกหนึ่งวันที่แบบไม่ทาอายไลเนอร์เลยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง วันที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัวมาสคาร่านี้กันต่อเนาะเมื่อวานตอนกรีดอายไลเนอร์แล้วรู้สึกว่ามันก็มีร่วงๆตรงนี้นิดนึงเหมือนกันแต่วันนี้เราจะชัดๆเคลียร์ๆเลยนะคะ คือเออไม่ได้กรีดอายไลเนอร์นี่คือทาอายแชโดว์แล้วก็ปัดขนตา โอเค ปัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเหมือนเดิมก็คือเดี๋ยวเราจะไปลองใช้ชีวิตนะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้องจะร่วงไหมนะจ๊ะ ลุย ตอนนี้คือพบคนหมดสภาพหนึ่งอัตรานะคะ วันนี้ผ่านไปแล้วประมาณ สิบสอง ชั่วโมง เอิร์ธก็คือไปเรียนตัดเสื้อมานะ แล้วก็แบบไปเดินสยามฝั่งร้อนอยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็กลับมาอยู่บ้านที่เป็นอุณหภูมิปกตินะ คือน้องไม่แพนด้านะจ๊ะ น้องคือแบบเลิศสุดปังมาก คือปกติถ้าเกิดว่าเป็นแพนด้าใช่ปะเอิร์ธเป็นคนหนังตามันมาก ทั้งเบ้าเนี่ยต้องดำแล้วถามว่าน้องมีหลุดไหมก็มีนิดนึง พอมีอยู่นิดนึงช่วงช่วงนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับเอิร์ธรู้สึกว่าแบบเนี่ยคือถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆแล้วนะ เพราะว่าปกติเอิร์ธใช้มาสคาร่าไม่ได้เลย ถ้าทุกคนตามกันมานะ จะรู้ว่าเอิร์ธเป็นคนที่ใช้มาสคาร่าได้แค่ไม่กี่อัน เพราะทุกอันแพนด้าหมดเลย แต่ว่าตัวนี้คือบอกเลยว่าสุดปังนะคะ ถือว่าให้ผ่านเลยนะคะ แล้วก็ขอสรุปนะคะว่าเจ้าตัว Maybelline Sky High ตัวนี้นะคะ รุ่น Waterproof เลิศมาก ขอให้มาขายในไทยไวๆ จะรีบไปซื้อเลย เพราะว่าขนตาก็ยังมีความตั้งอยู่ แล้วก็ไม่แพนด้า บอกเลยว่าสุดปังจ้ะ โอเคค่ะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วถ้าอยากให้เอาอะไรมาลองอีกก็สามารถที่จะพิมพ์บอกกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย ต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ นี่คือแบบเพิ่งเคลียร์ของเสร็จต่างๆเนี่ยอ่ะ
Get over here and I'll let you in. It's a love supreme, love supreme. I'll be your dying wildest dream.